กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมมิกกี้ และในวันนี้เราจะมาทดสอบปืนกันนะครับ อันนี้คือสมมุติว่าเป็นปืนนะครับ เนี่ย อันนี้สมมุติว่าเป็นปืน เพราะว่าผมโตแล้ว ผมเล่นปืนของเล่นไม่เป็น ผมเล่นปืนของเล่นไม่ได้แล้วครับ นะครับ อันนี้ขอสมมุติว่ามันเป็นปืนนะครับ เป็นปืนขวดน้ำก็คือแบบจำคลิปไอคลิป first person ไอ first person ได้ไหมครับจำ first person ชุด first person ได้ไหมครับไอคลิป first person นี่ครับ เนี่ยครับ ผมอ่ะใช้มืออันนี้ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปเสร็จแล้ว ผมก็เอาไป ก็คือแบบเอาไปตัดต่อ คือแบบวาดรูปตัดต่อ แล้วใช้ทีละเฟรมทีละเฟรมทีละช็อตทีละช็อตนะครับ ใช้ทีละช็อตแล้วก็มาเป็น first person ชุดเป็นแบบ first person นะครับมันคือแบบที่ทำ first person อันนี้เพราะว่าคือผมทำแอนิเมชัน3มิติไม่ได้ครับ ตอนไปโหลดไอ้ Plasma 3D อะไรก็ไม่รู้อะ Plasma 3D อะครับ ไอตอนไปโหลด Plasma 3D นะครับ มันก็จะมีปัญหาก็คือแบบผมลงแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ลงตัวละครแล้วมีปัญหาก็คือแบบมีปัญหา ตอนไปโหลดคือแบบตอนนั้นอ่ะผมมีคลิปแผนทำแบบคลิป Backroom ใช่ไหมครับแผนก็คือผมจะทำคลิป Backroom แต่ว่ามีปัญหาตรงที่มันตัวละครสามมิติมีปัญหาละครสามมิติผมแตกไฟล์แล้ว แตกไฟล์เสร็จแล้วก็แป๊บหนึ่งแม่แป๊บหนึ่งเสร็จแล้วก็เขาเรียกว่ามันเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าผมแตกไฟล์แล้วมันก็บอกว่า มันแบบว่ามันก็โหลดไม่ได้อะแตกไฟล์เสร็จแล้วมันโหลดไม่ได้อะครับ มันโหลดไม่ได้เลยคือแบบหนุ่มคือแบบโหลดไอเป็นแบบว่า map ของ Backroom ใช่ไหมผมโหลด map Backroom แล้วตอนนั้นผมคิดว่าถ้าโหลด map Backroom เสร็จแล้วว่าฉาก Backroom เสร็จแล้ว ผมก็จะไปโหลดเจ้าตัวแบคทีเรียแบคทีเรียนอะไรอย่างนั้นอ่ะอีที่เป็นตัวละครของคุณเชียนพิกเซลอ่ะ มันเป็น entity ตัวหนึ่งครับ ใช่ครับโหลดตอนใส่ map ไปอีกทีนึง มีปัญหาเด้งอะไรอย่างนี้ครับนะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่จะมาสมมุติว่าแค่มาสมมุติว่าปืนอันเนี้ยเป็นปืนนะครับ อย่าดราม่ากันนะครับ อันนี้แค่สมมุติว่าเป็นปืน เพราะว่าผมใช้เล่นปืนของเล่นไม่ได้แล้ว ผมโตแล้ว นั่นเองครับนะ ก็ไม่มีอะไรบ้างครับ บ๊ายบาย